โอ้โหพอเรามาใส่ครั้งแรกเนี่ยเซอร์ไพรส์เลยโอ้โห มันตอบโจทย์เราถ้าเอาง่ายๆก็เหมือนกั้นฉี่มานานแล้วได้ฉี่อ่ะมันโล่งไปเลยโอ้โหมันมองแบบมิติมันเยอะแล้วเขาดูแลดีไม่ใช่แค่เลนส์อย่างเดียวกรอบด้วยเขาทำจนแบบกรอบมันนิ่งกับหน้ามากมันไม่ขยับเอาใจใส่ดีมันทำให้เราเห็นภาพ stable ไม่ขยับไปมาเราไม่ต้องขยับแว่นเลย รองศาสตราจารย์นายแพทย์นิยม ละออปักษิณตอนนี้อายุ หกสิบสอง เป็นแพทย์ศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกเกษียณเลยนะฮะผมเป็นนักวิจัยด้วยนะครับผมทำทางด้านต่อนิ้วอุบัติเหตุที่มือผ่าตัดกระดูกและข้อระยะหลังๆนี้ก็มาเป็นผู้บริหารไม่ค่อยได้ทำคือพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยเราก็พบว่าตามันล้าแล้วอยากได้แว่นดีๆผมใส่แว่นมาตลอดนะฮะตั้งแต่เป็นนักเรียนจนถึงเป็นนักเรียนแพทย์แล้วก็เป็นแพทย์จนเกษียณเนี่ยฮะก็ใส่มาตลอดเราก็ใส่แล้วเอ๊ะทำไมมันเหมือนมันไม่ใช่มันก็เป็นมาจนอายุมากเลยนะฮะเนี่ยจนแบบอยากได้ที่แบบมันใช่มองภาพให้มันเห็นมิติที่ชัดขึ้นใช้ที่อื่นมาก่อน Progressive นี่เราใช้บ่อยมากราคานี่เราไม่เกี่ยงเลยมองแล้วมันมันก็ยังไม่ใช่เราก็ไม่รู้ว่ามันไม่ใช่อะไรมันไม่ครอบคลุมภาพที่มองแต่พอเรามาใส่แล้วโอ้มันได้ความลึกได้มิติของภาพชัดดีกว่าเยอะเลยฮะคนละเรื่องเลยที่อื่นก็ตรวจแป๊บเดียวเสร็จเลยบางที่ก็ดูดีแพงก็ไปตรวจก็ยังไม่อย่างนั้นแต่พอมาตรวจตรงนี้โหตรวจละเอียดฮะตรวจละเอียดมากทางเจ้าหน้าที่ก็บอกคุณหมอใช้เวลานานไหนนะเราก็ขนาดนั้นเลยเหรอเราก็ชอบถามนะแต่เขาก็ตรวจได้ละเอียดมากแล้วก็ได้ทุกมุมมองได้ด้านข้างบนล่างซ้ายขวาตรวจได้ละเอียดฮะโอ้โหพอเรามาใส่ครั้งแรกเนี่ยเซอร์ไพรส์เลยโอ้โห มันตอบโจทย์เราถ้าเอาง่ายๆก็เหมือนกั้นฉี่มานานแล้วได้ฉี่อ่ะมันโล่งไปเลยโอ้โหมันมองแบบมิติมันเยอะแล้วเขาดูแลดีไม่ใช่แค่เลนส์อย่างเดียวกรอบด้วยเขาทำจนแบบกรอบมันนิ่งกับหน้ามากมันไม่ขยับเอาใจใส่ดีมันทำให้เราเห็นภาพ stable ไม่ขยับไปมาเราไม่ต้องขยับแว่นเลยปกติเราจะขยับแว่นนี่เราไม่ต้องขยับแว่นมองลอดแว่นไม่ต้องมองลอดแว่นคือใช้ได้หมดทุกอย่างเลยแว่นนี้เราก็ได้ใช้ช่วงหนึ่งมันเป็นช่วงที่ใกล้เกษียณจนเราเนี่ยไม่อยากถอดแว่นเรายังมั่นใจว่าแว่นตัวนี้ใส่ผ่าตัดเลยเราเรียกช่างช่างตัดกล้องผ่าตัดอะมาตัดเฉพาะหน้าเราเลยเงื่อนไขเราบอกเขาว่าไม่ห้ามถอดแว่นอันนี้นะเราจะใส่แว่นอันนี้ด้วยเขาก็ต้องมาตัดให้เราใหม่ไอ้กล้องเนี่ยใส่ได้เฉพาะเราคนเดียวกล้องผ่าตัดจริงๆเรามีลูกศิษย์ก็เป็นหมอตานะบอกอาจารย์อย่างนี้โอ้อาจารย์หน้าเปลี่ยนอะไรเงี้ยบอกจัดที่ไหนบอกตัดที่ไอซอพติกบอก โอ้อาจารย์ แพงไหมเราว่าไม่แพงนะเราก็คิดว่าถ้าคนที่อยากได้ของที่มันทำให้สายตาเราเนี่ยกลับไปจูนใหม่เหมือนโทรศัพท์มือถือแล้วเราบูตใหม่ขึ้นมาเนี่ยผมว่าไม่แพงแล้วมีประกันด้วยแล้วก็มาดูแลให้ด้วยมันก็เท่ากับเอาสองหารไปเลยก็ยิ่งถูกใหญ่เลยว่าไม่แพงหรอกคุ้มมากครับถ้าใครที่คิดจะมาจัดการเรื่องสายตาเพราะทุกคนเนี่ยมีปัญหาแน่มันก็เหมือนผมงอกเหมือนปวดเข่า มันเป็นภาวะเสื่อมตามวัยทุกคนต้องมีปัญหาสายตาแน่เอาเป็นว่าครั้งหนึ่งในชีวิตผมอยากให้มาลองเช็คที่นี่ดูเขาให้ใส่แล้วก็ลองเดินดูเลยแล้วก็ลองงี้ดูไหมลองงี้ดูไหมคือแบบทำเหมือนกิจวัตรประจำวันน่ะและหลังจากนั้นก็มีการติดต่อมาว่าเป็นยังไงบ้างชัดไหม บางทีเรารู้สึกว่าแบบกำลังดุนักเรียนอะมาถามนี่เราก็รู้สึกว่าเออดีนะที่คนใส่ใจเรา เราก็ใจเอออ่อนโยนลงไปเยอะก็รู้สึกว่าเออมีคนใส่ใจว่าเออเป็นไงมองเห็นชัดไหมคุณหมอเออ ถ้าจะมาตรวจก็มาได้นะนัดมาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกอ๋อครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีเวลาไปแล้วเราก็ลืม แล้วก็ลืมไปเลยเพราะมันไม่มีปัญหาอะไรมันไม่เหมือนทุกที่ที่อื่นๆที่เขาแบบเอาตรวจวัดเสร็จแล้วลุกเดินไปเลยพอเราไปใส่แว่นโอ้โห เสียศูนย์เลย เจ้าหน้าที่บอกเออคุณทนหน่อยนะเดี๋ยวตาปรับสภาพเองครับครับเอาจริงเราก็ไปตัดใหม่ที่อื่นอีกก็แพงเข้าไปอีก